นี่เป็น สถานที่สวยงามมากนะครับ สวยจริงๆ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมครับ มีการเล่นของด้วยนะ ไอ้ยา มีหลายที่ด้วยนะไม่รู้เขาทำไว้เพื่ออะไร มีการวาง ครับวาง นี่น่าจะเป็นดินน้ำมันเนาะ นี่ ไหน ไหนไปดูดิทำไมตาดีจัง ไอ้ยา
นี่อันเดียวเองปุดแล้วด้วย
ไหน
นี่
อ๋อทำไมมีทุกที่เลยอ่ะ ใครเป็นคนเอามาทำ วันนี้ใบเฟิร์นรู้จักไหม ใบเฟิร์นที่อยู่ตามป่านั่นนี่ก็ขึ้นตาม โขดหินที่เขาทำสวยงามมากจริงๆเลยสมัยก่อนเขาใช้อะไรทำสตังค์ ลองคิดดูดิว่า เขาใช้เครื่องสมัยก่อนนั้นไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีเครื่องยกเนาะ
มันยิงหิน
น่าจะใช้แรงงานของคนในการยก
แรงงานขอม
อุปกรณ์ แล้วก็ตัดหินด้วยอะไรอะใบมีดเลย
มาเรื่อยๆ
วัฒนธรรมตัวนี้ไม่ใช่ เก้าอะไรนะเมื่อกี้
900,000
900,000 ปีหรือยังไง
900,000 ปี
ไม่ใช่กา
มาแล้ว
ดูคุณผู้ชม
เก็บภาพก่อนนะคะ
ดู ปัจจนิดา ถ่ายรูปตัวเอง ดูคุณผู้ชมครับดูความอลังการของ พื้นที่ตรงนี้ คุณปัจจิดา ลองมา พูดถึงความ สวยงามหน่อยดิ นี่มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับที่มาเที่ยวที่เขาพนมรุ้ง แล้วก็พากันเซลฟี่ ความสวยงามของปราสาทที่นี่
เรียกคุยนายนั่นแหละมาเร็ว
คุณผู้ชมครับนี่เป็น รางน่าจะเป็นรางน้ำเนาะสำหรับน้ำ
ฝนตกอะ
น่าจะทำเกี่ยวกับพิธีกรรมอะไรสักอย่าง
ทำไปได้ไหม
แล้วช่วงไหนคนที่เยอะป่ะ
ช่วงเมษาค่ะ ช่วงที่เขาขึ้นเขาพนมรุ้ง ค่ะ
นักท่องเที่ยวนี่จะ จะเต็มพื้นที่เลย
เต็มเลยค่ะเต็มเลยค่ะเพราะว่าเทศบาลก็เขาจะพากันจัดพิธีบวงสรวงขึ้นเขาพนมรุ้งกัน
นี่ศิวลึงอยู่ข้างใน
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะจ้างชาวบ้านคนละร้อยคนละร้อยทุกเทศบาลเทศบาลหนึ่งก็ต้องอย่างน้อยต้อง100 คน ขึ้นเขาให้ชาวบ้านคนละ100ซื้อรองเท้าให้เขาซื้อเสื้อแขนยาวให้เขาเพราะว่าเราก็
อืม เพื่อจะมาบวงสรวงตรงนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่อบตอยู่เทศบาลยายแย้มแต่ก่อน
อ๋อ ครับ
แต่ในวันนี้เราย้ายไปอยู่เขาดินแล้วก็เลยไม่ได้ขึ้น
แล้วตรงช่วงตรงนั้นมันเป็นอะไรนะป้าที่มันมี
ที่เขาทำพิธีบวงสรวง
พิธีบวงสรวง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีนารายณ์
ใช่มี
บรรทมศิลป์
ใช่
เนาะ
ค่ะทำ ดูตะวันตก
แล้วช่องตรงไหนป้าที่เขาส่องแล้วมันมี
นี่แหละนี่แหละนี่แหละช่องนี้แหละไปทางที่ว่าห้ามเข้าตรงนั้นแหละส่องจากโน่นมาจะทะลุไปเลยจ้ะ
ตรงนี้ อ๋อพระอาทิตย์มันจะขึ้นทางไหน
ทะลุพระอาทิตย์ ใช่พระอาทิตย์จะขึ้นเวลานี้จะโผล่ขึ้นมา
อ๋อด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันออก
จ้ะจะมองเห็นจ้ะ
ด้านนี้ตก
ทางนี้ออกมันจะตกแต่ว่าเวลามันจะตกมามันจะมองเห็น
อ๋อ อ๋อมองตอนที่มันตก
แต่ ใช่ใช่เขามา
ตอนตกก็จะมอง
อ๋อ
ทำพิธีกัน
ทะลุไปทางโน้น
ครับ
นั่นแหละ
ได้
สวยมากเลยนะจะต้องไปมองจุดที่ว่าห้ามเข้าตรงนั้นทะลุไปเลย
ครับ อื
จ้ะ
ม
ทะลุกันหมดเลยมันหน้าต่างนี้ประตู
จ้ะ
ครับ
นี่จะตรงกันหมดเลย
จ้ะ
อืมป้าเป็นคนพื้นที่ตรงนี้เนาะ
ใช่เป็นคนพื้นที่
นี่เขาอยู่แต่เราไม่ค่อยได้อยู่หรอกเพราะเราอยู่กรุงเทพ
อันนี้คืออยู่กรุงเทพ
อ๋อครับ
ป้าแกอยู่กรุงเทพแต่จะมาเที่ยวนี่แหละเลยพาเขามาเที่ยว
ต้องคนนี้นี่เป็นอบตอยู่
เป็นเจ้า
อืม
ถามเขาได้
หน้าที่แต่ก่อนอยู่เทศบาลยายแย้ม
ครับ
แต่ที่นี่หนูย้ายไปอยู่เขาดินเหนือที่บ้านกรวด
อืม
ค่ะไปทำประเพณีเครื่องเคลือบที่นู่นแต่ที่นี่ขึ้นเขาจะอยู่ที่นี่8
อืม แล้ว
ปี
จังหวัดพะเยาเอ้ยจังหวัดที่ บุรีรัมย์นี่มีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง เมืองต่ำ
ก็จังหวัดบุรีรัมย์ก็มีปราสาทหินเมืองต่ำเขา
เขาก็โดงอ่ะ เอ๊ะเขาอะไร
เขา
กระโดง
เขา
กระโดง
จ้ะ
ก็โดง
แล้วก็ปราสาทเขาพนมรุ้ง
ก็มีสนามของไอ้เนวินชิดชอบสนามกีฬา
ไอโมบาย
อ๋อสนาม
เนี่ยสวย
ค่ะ
ไอโมบายที่นี่เนาะ
ใช่
พอดีผมมาจากจังหวัดพะเยา
ตัวจังหวัด ที่ตัวจังหวัดเนี่ยสวย
อืมครับ
สนามกีฬาเขาก็สวยก็ให้เป็นที่ท่องเที่ยวได้เหมือนกัน
สนามกีฬาเขาก็สวย
อืมครับ
จ้ะ
เขาก็โดงก็เป็นไอ้ดินอะไรนะดินภูเขาไฟอ่ะเขาเรียก
อันนี้สถาประสาทนศาสตร์รุ่น 3
ภูเขาไฟอ่ะ ไม่รู้ไปที่ตัวจังหวัด
ใช่ เรียนนะ
จะสวย
ก็เรียน
ขอบคุณนะครับป้าเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
นครศรีธรรมราชก็มี
นี่คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าตรงนี้เป็น ทางที่เขาถ่ายตอนที่ ดวงอาทิตย์ตกนะครับ จะทะลุหากันหมด ถึงด้านนู้นเลย
10 กันยาเนี่ยขึ้นนะ
วันที่เท่าไหร่บ้างที่เขาพี่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นี่เหรอ
ตก เป็นมะคุเทศนะ
อ๋อเป็นมัคคุเทศก์อ๋อ
ครับ ตกนะ5 6 7 มีนา5 6 7 ตุลาครับ
อื
ปีนี้ 4 ครั้ง
ม ช่วงที่ ดวงอาทิตย์มันจะตรงประตูนี้ใช่ไหม
ขึ้นสองตกสอง
อ๋อ
คือผู้สร้างเนี่ยเขามีเจตนาต้องการให้รูปเคารพได้รับพลังจากแสงอาทิตย์
อืม
เขาเรียกพลังสุริยะ
พลังสุริยะก็คือ
รูปเคารพก็คือศิวลึง
อืมศิวลึงอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ
อยู่ที่ไหน ใช่ครับ
อืม
แต่ของเดิมมันเป็นทองมันหายไปแล้วอันนี้คนเป็นของอาจารย์ดร.จระเข้มอบให้
ทำขึ้นมาใหม่
ของเดิมเป็นทองมัน
ของเก่ามันหายไปแล้ว แต่นี่ทำขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ ถ้าเป็นศาสนาพุทธข้างในก็จะเป็นพระพุทธรูปเนี่ย
ประตู อืม
อันนี้เป็นศาสนาฮินดู
ครับ
แต่มันเป็นลัทธิไสยวนิกาย
อืม
สร้างแบบพระศิวะ นครวัดจะเป็นไวยชนกนิกายอันสร้างพระนารายณ์
ไสวนิกาย อืม
คนละนิกายกัน
อืม ครับ
ครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือพี่เขาที่ประจำอยู่ที่นี่เป็นมัคคุเทศก์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ
คนละนิกายกัน
เขาพนมรุ้งนะครับหรือว่าวิหารพนมรุ้งตรงนี้นะครับพี่ชื่ออะไรนะ
ครับ
พี่ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อผมชื่อเทิดครับ
อ๋อพี่เทพนะครับใครที่มาเที่ยวที่เขาพนมรุ้งก็ขอความ ความรู้จากแกได้นะครับ
ยินดีครับยินดี
ยินดีนะครับ
ถ้าอะไรถามได้ครับ
ครับแล้ว ประตูตรงนี้15บานเนี่ยพี่ที่ทะลุออกไปมองเห็นดวงอาทิตย์ตกนี่เนาะ
แม่เขา พนมรุ้งมันสร้างตามแกนทิศออกตก
อืม
เขาตีตามแสง
ตีตามแสงเพื่อ
เพราะว่า สมัยโบราณมันไม่มีกล้องเนาะ
เพื่อจะได้รับแสงพลังงานจาก
ด้วยแสง กฎของแสงก็คือ แสงเดินทางเป็นเส้นตรงไงแต่มันก็ตีเส้น
อืม อืม
ไปดูเส้นนะ
นะครับพี่เดินสะดวกเนาะ ครับ
ไปดู
นี่นะครับเจ้าหน้าที่ที่ให้ความรู้ โอ้โหข้างในนี่มีค้างคาวไหมพี่
เดี๋ยวถ้าเรา
อืม
เนี่ยเห็นเส้นนี้ไหม เนี่ยครับ
อืม
เนี่ยสีเส้นเนี่ย เห็นไหม
อืม
เขาตีตามแสง เขาตีเส้นข้างล่างเพื่อสร้างบันไดไม่ให้เอียง
อื
ตีข้างบนเพื่อสร้างประตู
ม
ไม่เอียงเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพระอาทิตย์ต้องตรงประตู ดูเรียงไงมันก็ตรงเพราะมันเล็งไว้แล้ว
อ
นะครับเจตนา
ืม อืม
ให้มันตรง
อืม เป็นความชาญฉลาดของคน
อย่างที่ผมบอก
โบราณนะเนาะ
ปี ขึ้นสองตกสอง หม่อมเจ้าสุภัทรทรงบรรยายผู้สร้างมีเจตนาต้องการให้รูปเคารพได้รับพลัง
อืม
จากแสงอาทิตย์นั่นเอง
ครับ นี่ คุณผู้ชม
มันเป็นที่อยู่ของเทพครับ กษัตริย์ที่นำบูชาเทพแล้วกลับคืน
อืม
คล้ายๆวัดพระแก้วบ้านเรา
อ๋อ
นะครับไม่มีคนอยู่หรอก แต่ มีคนดูแลรักษานะครับ
ครับ
เป็นเทวาลัยครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่ คุณผู้ชม
แต่เขมรมันสร้างปราสาทที่ไหนก็ตามไม่มีเสร็จหรอกครับ นครวัดก็ไม่เสร็จ
อื
เห็นภาพหลังอันนี้
ม อืมใช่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 
ภาพหลังยังเก็บไม่เสร็จเลย
ครับใช่ครับ
เขมรสร้างปราสาททุกที่ไม่มีเสร็จครับ มันเสื่อมก่อน
สามช่อง
เสร็จอยุธยาก่อน
ช่อง มาหนึ่งช่องสองช่องและสามช่อง
นี่ก็ทีม
ขั้นบันไดยังแกะไม่เสร็จนะคะ
ศึกษา
ลายลวดลาย
นักศึกษาเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ
ลายที่เห็นก็คือลายก้าน
ตรงนี้เขาจะเรียกว่าสะพาน
ตัวนี้มีตัวไหม
นาคราชนะคุณผู้ชม
ไม่มีตัวนี้มีแค่ริมฝีปากบนขึ้นไปหาศีรษะ
นะครับ
ใช่ตัวอะไร อะไรคะ ก็ไก่สระอาเราลิงทุกสิ่งทุกอย่างกินแม้กระทั่งตัวเองกินตัวเองตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาถึงริมฝีปากล่างไม่มีริมฝีปากล่างมีแค่ริมฝีปากบนขึ้นไปหาศีรษะตัวนี้เกิดจากการที่สามของพระศิวะตอนโมโหกระโดดออกมาหิวทุกอย่าง กินหมดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่ราหูลูกถ้าราหูให้น้องสังเกตองค์จันทร์แล้วมีครึ่งตัว นะคะ เวลาอธิบายจะได้ไม่ได้แฟนไประวัง
ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ
ส่วนนี้เราเรียกว่าหน้าบันเป็นสามเหลี่ยม
สวยงามจริงๆ มองเห็นทิวทัศน์ของ
ลายกรอบหน้าบันค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์ได้ชัดเจนนะครับ
นี่ค่ะ แล้วก็หางของหน้าถูกไหมคะสะบัดเป็นเปลวเพลิงขึ้นไปข้างบนเลยเห็นไหมคะนี่ค่ะ หน้าลายกรอบหน้าบัน บริเวณกลางหน้าบันเป็นรูปของเทพที่มีสามตาเห็นตาที่สามไหมคะเนี่ย
ภาพยนตร์ ทำละครนาคี
พื้นที่ที่
ของ
เรายืนอยู่ตรงนี้นี่
พระศิวะ
สูงมากนะคุณผู้ชม มองดูคนก็แล้วกันว่าคนตัวเล็กๆเองนะครับ
เพราะว่าพระศิวะหลังจากที่ครูคนแรกตาย
ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของปราสาทนะครับ
เจอเดียวแต่พระนางสุธีไม่ได้เกิดเป็นพระ
ที่ตรงนี้ที่เขา มาถ่ายทำหนังเรื่องนาคีเนาะ
ละคร
นาคร
ของคุณพงษ์พัฒน์
เป็นพระศิวะหรือเป็นอะไรนะ
ค่ะคุณผู้ชมที่มองเห็นอยู่ไกลๆนะคะนี่ก็เป็นปราสาทเมืองต่ำนะคะซึ่งเราอยู่บนที่สูงสุดของเขาพนมรุ้งถ่ายลงไปนะคะจะมองเห็นพื้นที่ตรงนี้สูงมากๆแล้วก็ใช่ข้างล่างจะเป็นปราสาทเมืองต่ำ
สูงมาก
หรือว่าเมืองต่ำนะคะ
มองเห็นทิวทัศน์ของจังหวัดบุรีรัมย์ได้ชัดเจนเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่
บ้านหลังเล็กนิดเดียวเห็นไหม เหมือนเราอยู่บนเครื่องบินเลยตอนนี้
มองด้วยกล้องนี่
สูงมาก <chuckles>
เป็นที่หายไป
สวยจริงๆ นักท่องเที่ยวนะครับ เยอะมาก ช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะที่เรามา
ใช่วันนี้วันที่20
ที่ 20 พฤศจิกา
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับน้องสตังค์ธรดานะคะโรงเรียนปิดเทอมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ที่นี่ สวยงามไหม
สวยค่ะ
สวยเนาะก็จะเก็บภาพฝากคุณผู้ชมทุกท่านที่ยังไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวกันที่นี่จังหวัดบุรีรัมย์กับปราสาทเขาพนมรุ้งนะคะก็เราจะเก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะแล้วก็มีโอกาสได้มาที่นี่ก็โอ้โหวันนี้รู้สึกว่า ขนลุก <laughs> อย่าลืมกดติดตามกด
Subscribe
ซับตะไคร้ยังไงวะไม่ใช่
ของเราด้วยนะคะ
สับตะไคร้นะแต้วแต้ว
<laughs> TJ News เล่าเรื่องผ่านตำนานเข้าไปกดติดตามเราให้กำลังใจเรานะคะจากเหนือจรดใต้เราจะพาคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสก็จะเก็บภาพมาแบบนี้ค่ะ
ครับ
กับพัชนิดารุ่งแสงนะคะ บ๊ายบายจ้า
กลับมาวมเอาแม่นมอแม่นมอแม่น
ทีนี้นะคุณผู้ชมเราจะทิ้งท้ายคลิปด้วย การเดินทะลุ ช่องประตูทั้ง15บาน15ประตูเขาบอกว่าที่ตรงนี้นี่เวลาถ่ายตอนเย็นเนี่ยดวงอาทิตย์จะตกลงด้านโน้นจะสวยงามมาก
คือสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์จากตรงนี้ทะลุไปนู่นเลยค่ะ
ตรงนี้ ใช่นี่
เขาสร้างไว้ตรง
เห็นไหม ช่องขาวๆคุณผู้ชม นี่ นะ มีความชาญฉลาดของ คน คุณผู้ชมตรงนี้จะมีกลิ่น หน่อยนะ
ที่อยู่ข้างในเลยนะคะที่ใช้
ตรงนี้จะมองเห็นไหมคุณผู้ชม
แต่การที่แกะสลัก
จะมีรูปปั้นตั้งแล้วก็ข้างในจะมีกลิ่นค้างคาวนิดนึงเพราะว่าที่ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนถ้ำความมืดค้างคาวก็จะชอบ
นะคะเป็นการ
นะ
ภาพถ่ายก่อนหน้าที่หายไปค่ะมาพิมพ์อยู่ที่กรอบของประตูนี่ค่ะตรงนี้เลยนะคะด้านซ้ายมือพิมพ์อยู่ที่กรอบของประตูค่ะเสร็จแล้วทีนี้ก็สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพกับอาจารย์มณิชวลีโพดมนะคะมาถ่ายภาพเอาไว้ก็ยังอยู่ที่กรอบของประตู นะคะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยนะคะ
เฮ้ย
ภาพจะหายไป
พี่นี่ลงมานั่นนี่
ทีนี้ตอนที่พิมพ์อยู่ที่กรอบของประตูค่ะช่องนี้จะเต็มค่ะลูก เนี่ยมาถึงตรงนี้เลยนะคะแต่ชิ้นนี้ไม่มีอยู่ในภาพถ่ายนะคะเพราะฉะนั้นชิ้นนี้จะหายไปก่อน ชิ้นนี้จะหายไปก่อนนะคะเดิมทีเมื่อปีพ.ศ. 2508 ก่อนการบูรณะด้วยเพราะว่าไปตรวจสอบที่กรุงเทพค่ะ
ที่
ที่ร้านขายของเก่าที่กรุงเทพเราก็เลยพบอาจารย์ของได้ถึงว่าดี
คุณผู้ชมครับตรงนี้จะเป็น รูปบัว เป็นรูปบัวพาหนะของ พระศิวะเจ้านะครับ นันทะ
นำมาที่พนมรุ้งวันที่2 ธันวาคมปีค่ะแล้วก็นำมาติดตั้งเลยค่ะเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม ภาพนี้เลยเรียกว่า
มันทะลุด้านโน้นได้
พระศิวะ
15บานเรายังทะลุไม่หมดเลย
นาตะแปลว่า
มีกลิ่นค้างคาวด้วยเนาะ
อันนี้คืออะไร
นี่น่าจะเป็นศิวลึง
อ๋อ
ครับศิวลึง ศิวลึงของพระ ศิวะ
ศิวลึงรู้จักไหม
ที่จะเป็นเกี่ยวกับ เจ้าหน้าที่ บอกว่านครวัดหรือว่าปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ยเป็นปราสาทของเขมรนี่ จะสร้างไม่เสร็จสักที่
กลางคืนทางนู้นเห็นวิวเห็นวิวไหมเห็นวิวไหม
ไป
ความรู้สึกเดียวกับหนูเลย
ไม่อะ ไป อุ๊ย มันสวยจริงๆนะคุณผู้ชมมันเป็นศิลปะ สุดท้ายเราก็มาถึงช่วง สุดท้ายของ ต้นไม้ที่อยู่ประจำ สองข้างทางของทางขึ้นของเขาพระวิหารก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็น ด้านข้างของ เขาพนมรุ้ง เมื่อกี้ผมจะบอกว่าเขาพระวิหารหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเขาพนมรุ้ง สวยงามจริงๆ ไป คุณผู้ชมครับ คลิปนี้เราก็ต้อง นำรายการจาก คุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงแล้วอย่าลืมติดตาม ทางช่องของ เรื่องเล่าผ่านตำนานนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเขาพนมรุ้งนะครับ ใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งเคยอยากจะมาเที่ยวสุดท้ายความฝันก็เป็นจริง นะครับ ที่เที่ยว